แน่นอนครับ เพราะว่าเทศมนตรีใช่ไหมฮะตามตำแหน่งส่งจดหมายกลับมาอย่างเป็นทางการแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ เพราะว่าเราได้ทำจดหมายขอไปสองครั้ง แล้วก็ครั้งแรกเนี่ยนานมากแล้วแล้วเขาก็ แนะนำมาว่าให้จำกัดเวลาลงอีกนิดนึงแล้วก็แก้ไขโดยที่จำกัดเวลาลงในจำนวนจำกัดก็คือเตรียมตัวก่อนการถ่ายทอดแล้วก็พอถ่ายทอดเสร็จก็เก็บพื้นที่ให้ก็ตามที่เขาแนะนำครับแต่ว่าในที่สุดก็ส่งกลับมาว่าไม่ไม่ไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ก็คือหมายความว่าไม่สามารถจะจัดได้นะครับเพราะเนื่องจากเหตุผลก็คือคนท้องถิ่นตรงนั้นนะครับที่ออกมาสัมภาษณ์อยู่คนหนึ่งแล้วก็สื่อท้องถิ่นอยู่เล่มหนึ่งซึ่งเขาอาจจะเป็นแบบสื่อที่นำทางหรือการสัมภาษณ์นำทางซึ่งก็เป็นที่หนักใจของเทศบาลหรือเปล่าผมไม่รู้เห็นก็คุยกับลูกน้องผมว่าก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเพราะว่าอ่าอย่างสมมตินานายกเทศมนตรีหรืออะไรเงี้ยต้องมาจากการเลือกตั้งถูกไหมครับซึ่งสรุปแล้วเนี่ยก็คือเป็นอย่างที่เห็นในเอกสารครับ ผมทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยถามว่าผมได้รับคำแนะนำจากใครผมได้รับคำแนะนำจากสบคในสมัยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์อ่าแล้วก็ได้คุยส่งต่อให้คุยกับผู้นำของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็ได้ส่งต่อให้คุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแล้วผมได้ลงไปทำการประสาน เบื้องต้นพร้อมกับหอการค้าจังหวัดได้พูดคุยกันที่ลงไปแล้วถึงอออกมาเป็นแผนแบบนี้เพราะผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเรากำลังมีโมเดลแซนด์บ็อกซ์ซึ่งแซนด์บ็อกซ์เนี่ย เสียหายไปเยอะเรื่องของการที่ฆ่าแม็กสวิสนะที่มาในโครงการแซนด์บ็อกซ์ผมก็คิดว่าเออ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบทำให้ภาพลักษณ์ของภูเก็ตค่อนข้างแย่เพราะว่าหนึ่ง security ในคนภูเก็ตแต่กำเนิดแต่ไปฆ่าเขาแบบนั้นแล้วก็ข่าวมันกระหึ่มไปทั่วโลกผมก็เลยคิดว่าไหนๆถ้าเราจะจัดแล้วมันก็แบบทำให้โอกาสที่จะทำให้คนลืมเรื่องไม่ดีไม่ดีไปถ้ามันจบจบไปก็ผมก็คิดแค่นี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะในเมื่อผู้ใหญ่ connect ผู้ใหญ่หลายๆท่านในภูเก็ตให้แล้วให้ผมลงไป ประสานต่อผมก็ประสานแล้วก็ดูเหมือนว่ามีแนวโน้มที่จะเรียบร้อยดีแต่ในที่สุดเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเรียบร้อยเลยแต่ผมด้วยความมุ่งมั่นผมก็คิดว่าอ่ะก็เดินหน้าต่อละกันคือไม่อยากให้เสียความตั้งใจ ผมมีความรู้สึกว่าคนเราไม่ได้มองถึงภาพรวมมองถึงความพอใจส่วนตนเป็นหลักถ้าคนเรายังมองถึงความพอใจส่วนตนเป็นหลักมันก็จะเสียโอกาสเพราะว่าความพึงพอใจส่วนตนมันก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเหตุผลส่วนรวมการที่แบบมันเกิดขึ้นแบบนี้ผมเข้าใจนะครับว่าคนคนนั้นน่ะแยกแยะไม่ออกว่าเรากำลังทำอะไรเพียงแค่ว่าเป็นรสนิยมส่วนตัวและเห็นถึงความพอใจว่าส่วนตัวชอบอย่างนี้และไม่ชอบอย่างนั้นจึงเอาทุกเรื่องเนี่ยมาเป็นข้อพิจารณาและข้อโต้แย้งและก็ข้อกีดกันแต่ผมก็ไม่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 แอนตี้นะครับก็แล้วแต่ซึ่งผมให้ทางเลขาผมแปลเป็นภาษาอังกฤษเมื่อสักครู่นี้ก็ น่าจะส่งอีเมลไปถึงตัวแทนทุกประเทศแล้วนะฮะ National Director ว่าขอยกเลิกกิจกรรมนี้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาศึกษาเรื่องภูเก็ตเตรียมที่จะ speech เพราะว่าผมมีคอนเซ็ปต์ก็คือ แฟชั่นโชว์ประมาณเจ็ดสิบประเทศเนี่ยแต่งตัวจากโรงแรมแล้วก็ไปเก็บตัวเขาที่บริเวณร้านกาแฟร้านหนึ่งสองร้าน เพื่อให้มันมีความเย็นนะฮะเพราะว่าเราต้องแต่งชุดบ้าบ่ายยะหยาเตรียมที่จะไปเช่าชุดบ้าบ่ายยะหยาในภูเก็ตในการอุดหนุนซึ่งขอใครเขาก็ไม่ให้ไม่ให้ยืมฟรีนะครับผมก็จะเช่า <coughs> เพื่ออุดหนุนกันแล้วก็ให้นางงามทุกประเทศแต่งตัวเป็นสาวภูเก็ตบ้าบ่ายยะหยาเดินแฟชั่นโชว์ red carpet ในถนนถลาง background ทั้งสองข้างเป็นชิโนโปรตุกีสซึ่งเราเคยทำมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบแปด ประสบความสำเร็จมากเสร็จเรียบร้อยก็จะมีจุดโค้ชอยู่ตรงกลางมีมีเวทีเล็กๆที่ขึ้นมาแล้วมีไมค์ตั้งรอให้เขา create ให้เขาแบบเตรียมพร้อมกันมาคนละสิบห้าวิเขาก็จะพูดชื่อเขานามสกุลเขามาจากประเทศอะไรแล้วก็รู้สึกยังไงที่มายืนอยู่ตรงนี้ในภูเก็ตก็อยากเชิญชวนทุกคนมาที่ภูเก็ตอีกสักครั้งหนึ่งนี่คือ key message ซึ่งเขาอาจจะพูดถึงเรื่องอาหารพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่พูดถึงเรื่องบรรยากาศพูดถึงเรื่องทะเลพูดอะไรก็ได้หมด key message ที่เราถ่ายทอดไปทั่วโลกครับ เอ่อต้องยอมรับครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากรสนิยมทางการเมืองนะฮะคือแน่นอนครับในสิ่งที่ผม call out ออกไปตลอดเวลาก็คือผมชอบระบอบประชาธิปไตยผมชอบความแฟร์ผมชอบที่ให้มันอยู่ในไบเบิลของคำว่าประชาธิปไตย ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกใจบางคนที่นั่นเพราะเขาไม่ได้ชอบแบบนั้นเขาอาจจะชอบการเป่านกหวีดยึดอำนาจแล้วก็มีพรรคพวกได้เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นใหญ่เป็นโตว่ากันไปที่เราก็เห็นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีผลกระทบแน่ๆมาคิดเพียงแค่ว่านึกว่าเขาเหล่านั้นจะแบ่งแยกออกว่านี่คือโอกาสที่คุณจะทำให้ทุกคนนั้นได้มีโอกาสในการประชาสัมพันธ์และก็นำเสนอเรื่องราวดีๆเพื่อบดบังเรื่องราวของแหม่มสวิตที่ถูกพวกคุณฆ่าแต่เขานึกไม่ออกเขาก็ไม่เข้าใจว่าเมื่อโควิดมันเกิดขึ้นและ sandbox มันเกิดขึ้นที่ภูเก็ตมันเป็นโอกาสก่อนใครซึ่งคุณน่าจะเห็นอีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์ที่โชว์ศักยภาพของคำว่าภูเก็ต Welcome back again คือกลับมาอีกครั้งกับภูเก็ต นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจได้เพราะรสนิยมทางการเมืองผมไม่สามารถจะไปชอบเหมือนคนบางคนที่เขาชอบแบบนั้นผมก็ขออภัยด้วยที่ผมไม่สามารถจะเป็นอย่างนั้นได้